น้าหมีแชนแนลสวัสดีค่ะเลขเด็ดรัฐบาลไทยอาจารย์ไม้เอกชุด3ตัวเม็ดเดียวและชุด2ตัวงวดประจำวันที่16กันยายน65ใบแท้ 100% ก็ปล่อยแล้วนะคะงวดนี้อาจารย์ไม้เอกให้เด่น6และ7ฟัน7เม็ดเดียว3 7 8 2ตัวที่ชอบ5 6 7 8 6 7ติดเบิ้ล7 7 8 8ขอบคุณข้อมูลแนวทางอาจารย์ไม้เอกเลขเด็ดนะคะ29ค่ะ